ดานังฮอยอันแล้วก็บานาฮิว
พี่มอนง่วงเหรอ พี่เบนจ้องอะไรขนาดนั้น
อยากรู้ว่าถ่ายอะไร
ถ่าย vlog ไง เป็น vlog ไงเออ
บล็อกที่เอาไว้เขียนโพสใช่ปะ
ไม่ใช่
อ่านั่นมันบล็อก บล็อกที่แบบว่าเวลาคนคนแบบว่าแบบไม่ค่อยมีสติอยู่กับตัวเองใช่ปะ
เฮ้ย อันนั้นลอก โทษนะครับพี่บาสเกิดอะไรขึ้นนะ
น้องทีมงานทัวร์รู้จักพี่ที่ตัวกระเป๋าก็รู้จัก
อ่า อ๋อรู้จักกันเป็นแถว
โตกันหมดแล้ว
ที่แรกว่าอะไร
แลกมาหลายล้านอยู่อะค่ะ ไม่ได้หลายล้านอยู่พอดี
แต่แต่แต่ถ้าตีเป็นเงินไทย
สองพันบาท
มันแค่เป็น priority ถ้าเขาถ้าไม่ถ้าเขามาแล้วเขาให้เฉยมันเป็นแค่ priority เฉยๆนะทุกคน ความจริงมันนั่งได้ นั่งได้ แต่มันไม่มีคนพิการตอนนี้ไงกูอาจจะพิการทางหัวใจอกหัก
คนแรกคือคนมี
คนแรกคือคนอกหัก
คนไม่มีใจ
คนไม่มีใจ คนนี้อาจจะเลี้ยงตุ๊กตาไว้
คนถือตุ๊กตา คนที่สามอ่ะ
นี่กินบุฟเฟ่ต์อันนี้ออกแนวอิ่ม
แล้วคนที่สี่อ่ะ
อันนี้เป็นคุณหมอ
ใช่เหรอ
เฉพาะคุณหมอเท่านั้นเพราะว่า
ไอ้ไอ้นี่ที่ตรวจ
ใช่ตรวจอันนี้เอาไว้เกาขาเกาหลังได้ไว้เกา
เอาดีจริงงั้นอ่ะแล้ว
นั่งได้
อันนู้นอ่ะ Professor X อ่ะ
ใช่ ศาสตราจารย์ไอ้สปีดถ้าถ้าถ่ายคลิปอยู่ รีวิวเก้าอี้เวียดนาม
โอ้โหเหี้ย
ไอโอ๊ตอะไม่ไป
ไม่ไป
เหรอ
เออ
ใคร
พี่คน
เขาบอกเขาอาบน้ำแบบห้องน้ำมันแบบ
เออมันเออ กูโดนพี่บาสแกล้งแน่สัตว์กูตัวเหี้ยเลยจะถ่ายรูปกูแน่เลยตอนอาบน้ำเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนพี่มอน
ไปร้านเสื้อผ้าวินเทจครับ
นะ
กูพาตะลุยอ่ะ โอ้โหไอ้อู๋มึงนั่งแน่นเลยนะ
พี่อ่ะมันกระแทกโอ้โห
ไม่เราไป
สินจ๋าครับ
ย่านนั้นนะไม่รู้มันเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำนะ เอาจริงจากใจเลย มันชื่ออะไรเนี่ยถนน ดาลุงพันดังโลลู
มันอยู่ใกล้กับร้านที่เราจะไปปะ
ว่าเนี่ยมันก็ feel เหมือนหมูกระทะบ้านเรา
เหมือนเหมือนเลย
แต่บ้านเขาติดกินซีฟู้ดนะ
มันคืออูข้าวอูน้ำรู้ป่ะพี่
เหมือนเลี้ยงเมื่อวานวันนี้เอาขึ้นมากินแล้ว
ไอเชียที นี่สะพานอะไร
ฮะ
อันนี้สะพานอะไร
อุ้ยพลสาม
ฮะ
แม่น้ำอะไร
เจ้าพระยา
คงคาเอาไม่ใช่อะไรมั่วเนี่ยไม่สาร
จริงเหรอ
เอาลงไงอ่ะพี่บอก
แม่โจ๊กเหี้ยมึงเข้าก่อนเลยกูหาร้านต่อไป ไปโอ้โหตัวนี้ของมึงไหม
โหเกินแต่ไซส์อูนะจะสองอะ
ถ้ามีบ้านอีกร้านจะจะ
เนี่ยกองลูกฟู่หมดเลยเนี่ย
โดนเลย
อันนี้เขาลดให้หนูเหลือสามแสนห้า
จากสามแปดอะเหรอ
ทั้งหมดสี่ตัว มันทั้งหมดกี่ตัว
พวกคุณแพงสุด
โอ้ thank you
thank you
ครับ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะชื่อร้านว่าอะไรนะ อาร์ เอ็ม ดี Channel
ใช่
โอเค
อันนี้ของใครอันนี้ของจอม
อันนี้คือร้านเสื้ออีกร้านหนึ่ง อะไรอ่ะ I love ดานัง เสื้อผ้า
อุ้ยดูดิ
อุ้ย ปางเราจะไปไหนกันต่อ
เขาก็มีแนะนำร้านที่เราซื้อไป
อ่ะ
มีร้านที่กำลังจะเข้าที่มีพี่อีกทีมนึงเข้าไปอยู่ แล้วก็ตอนเนี้ยมันสามารถเดินไปฝั่งนี้ได้อีกหนึ่งร้านแต่ว่าตอนนี้มันจะมีทีมหนึ่งที่อยากกินชานมไข่มุกมาก
อืม อ่ะ
เรากำลังเดินไปหาร้านชานมไข่มุกกินกัน โดยที่เปิด Google Map เอา Only Google Map ไม่รู้อะไรเลย
อันนั้นก็คือมีพี่ทันกับพี่มอนมาด้วยสองคน เนี่ยนะ เฮ้ยแต่ว่ามันไฟเขียวไม่ใช่เหรอ
ไปไหมอ่ะ
ไปเลยเฮีย กูไปแล้ว ไฟเขียวแล้วไม่อยู่ในกูไอ้เฮีย แปลว่าค่ำคืนแรกเราดูเสื้อสองร้านไปแล้ว
มาเดินแรกๆเราแรกรอบๆได้ว่ามีร้านอื่นหรือเปล่าก็แซมๆไปแต่เห็นไกด์เนี่ยบอกว่ามีย่านหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ไปเดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้
อ่า อ่า
แต่ก็แบ่งไปเพราะว่าเรามีเวลาแบบ free free style ไอ้ free day อะ
อ่าฮะ
free time free time โอซีอะไรเนี่ย
อ่า อ่าใช่
free time ตอนแบบช่วงเย็นสองวันวันนี้ก็แบ่งมาโซนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองแบ่งเป็นโซนหนึ่งเสื้อร้านเมื่อกี้เสื้อไอ้เหี้ยตัวห้าสิบบาทอะ กูถามจริงเหอะขายเอาอะไร
ตัวแบบตัวแบบสองแสนเคสองแสนกว่าเออ
แปดสิบดองแปดสิบเคดองลดเหลือสี่หมื่นห้าโอ้โห
<laughs> เออแถมร้อย
แสนมันร้อย แสนมันร้อย อ๋อ ขอขับแบบตายอยู่นะ ว่าต้อง emergency นะ กูว่ากูลง
Emergency อะ
เออ
ท่านใดที่อยากได้อะไรนะ
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
ปราสาทบึบบึบ
คะก็นะคะเชิญได้เลยนะคะ
เราจะไป เราจะไป Mango Hill
ไม่ใช่ บานาน่าฮีน
มึงต้องชงไปก่อนเป็นอย่างอื่นก่อนสิเราจะไป
อ๋อโดดโดดโดด
Mango Hill
แอปเปิลฮิล
ก่อนคิดก่อนค่ะ
มะละกอ Hill เดี๋ยวเราจะไปโกโก้ Hill
รวมหลาย
เฮ้ยตบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ยปกติคนอื่นไปเขาจะขึ้นกระเช้าใช่ไหมแต่เห็นล่ามบอกว่าเราไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งรถขึ้นไปเลย
อ่า <laughs> ขึ้น
แบบขึ้นทางเขา
รถหอกขึ้นไปเลยอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วพี่ปัง
ตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนาม
ตบกูทำไมเนี่ย
ไม่ทำไมถึงสถานที่ตรงเนี้ย
อยู่
อ่า
โหลดจุดขึ้นกระเช้าไปบานาฮิล
อ่า ชื่ออะไรอ่ะซันคาเบีย โอ้เข้าเลยไหม เอ้ยโอนไปเล่นไหมโอนเล่นไหมจะแอนดรอปเอยอะไรเอยอ่ะ
ข้างบน
ขอดูอากาศก่อน
แพ้ก็เล่นเลย
ขอดูอากาศ
จริงเหรอพี่พี่พี่ปาไม่ไหวอ่ะ
มีมีมีอันเนี้ย
อ้วก
มีอันเนี้ย รถบัมอ่ะ
ลุงนี้เอาเสื้อ
รถบัมชนกันนะพี่
รถบัมมาได้อยู่แต่ถ้ามันเป็นแบบพวกแบบ
เฮ้ยไปรถบัมดีกว่า
เหวี่ยง
ไม่เราต้องไปกินเบียร์ก่อนนะพี่แล้วก็ไปเล่นรถบัม
ไปเล่นรถบัมดีกว่า
แล้วปากแต่ข้าปากปีกไอ้เหี้ย
นินเจ้านินเจ้า อันนี้อยู่ไหนแล้วครับพี่มาปา
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบานาฮิล
อ่า
ข้างบนแล้ว อากาศเขาตอนแรกเขาบอกว่าอากาศมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศา
อ่าฮะ
Chỉ vài giây mà dường như tâm hồn tan biến ngất ngây. Phải chăng ta đã quen nhau từ lâu? Cảm xúc thăng hoa kiểu ta bay lên tầng mây. Tiếng rét của ái tình muốn gắn kết duyên nợ đôi mình, gieo mầm thương ở nơi tâm hồn để
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เชื่อฟ้าเหรอมา
What?
ติดฟันแล้ว
ระวังลื่น ตรงนี้มันคือโซนอะไรอ่ะพี่โจ
มันคือโซนแบบคล้ายๆสวนสนุก
อ่า
พวกนี้แหละแล้วก็มีของขาย
อ่าฮะ
แล้วก็พวกโซนฝั่งนู้นมันก็จะเป็นพวกโซนที่พักแหละแล้วก็จะมีร้านอาหาร
อ่าที่พักบนบานาฮิลใช่ไหม
ใช่สำหรับคนที่นอนข้างบน
อ่า คือเขาคือเขาก็จะมีปล่อยตามอัธยาศัยอีกก็คือตอนตอนที่อยู่บนบานาฮิลก็คือจะมีแบบว่าไลน์บุฟเฟ่ที่อยู่ในตัวบานาฮิลซึ่ง รู้สึกเสียเวลากับตรงเนี้ยตรงตรงไอ้บุฟเฟ่เนี่ยแหละแล้วไม่ได้มีเวลาไปเล่นตรงเครื่องเล่นอ่ะคือเล่นเครื่องเล่นก็คือแบบเล่นแค่แบบประมาณนัก สามอย่างเองมั้งเออเนี่ยคือไปเล่นอ่ะก็คือไปเล่น Giant Drop แล้วก็เหมือนรถแบบแค่ขี่บนเฉยๆอะแต่ข้างในมันก็จะแบบมีเป็นผีเป็นอะไรพวกเนี้ยพี่พี่ปาก็บอกว่าอืมเราไปเล่นอย่างอื่นกันดีไหมอะ <laughs> มึงก็ไม่มีอะไรอะเออก็ไปเล่นอีกอันหนึ่งพี่เบนก็แนะนำเป็นเหมือนเป็นชิงช้าม้าหมุนอะไรสักอย่างแต่แบบเฮียมันเหวี่ยงแบบมันเหวี่ยงแรงมากแบบอันนี้คือเหวี่ยงแรงอีกนิดนึงคือกูพุ่งออกไปแล้วออกนอกเขาเลย <laughs> ตอนนั้นเล่นชิงช้าอยู่แล้วก็เลยเดินไปที่ร้านเบียร์ไปหาพวกพี่จ๊อบพวกพี่ม่อนอะไรเงี้ยโอ้ยแล้วพี่ม่อนนี่คือแบบพี่ม่อนกูเปลี่ยนร่างเลยพี่ม่อนเปลี่ยนร่างมากอยากจากปกติก็คือกลายเป็นร่างทองอะจากร้านเบียร์มาคือหมอกเต็มเต็มเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอะ แล้วก็พวกเราก็ใช้เวลาตรงนั้นลงอืมก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเสร็จจากตรงนั้นมาปุ๊บแล้วก็เราก็กลับไปที่โรงแรมอืม
มองไม่เห็น
<laughs> อันนี้อันนี้อยู่บาด้าฮิลหรือไซเลนฮิล
โจ๊กโจ๊กอยากให้โจ๊กอยากให้ผีพยานพยาบาลออกมาจาก
แล้วเราออกมาอย่างเงี้ย
ไม่แดดตอนกลางวันมันร้อนนี่หน้าแดงหมดแล้ว
เพื่อนกวนอูลง
แดดกลางวันมันร้อนนี่
บอกแล้วเมื่อวานให้พี่ไหว้กวนอูพี่ไม่ยอมไหว้ไง
ถือทวนวิ่งไล่หวด
กับ Vlogging One Day with เอิญเอิญอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงวันสุดท้ายนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ดีใจไหมคะทุกคน
ดีใจครับ ดีใจดีใจ
ไม่ดีใจสิเพราะว่า
ไม่ดีใจเลยอยากอยู่ต่อมากเลยครับเพราะที่นี่ประเทศฮะเอา
ไปดีกว่าไปดีกว่า
โอเค
นี่นะคะเราก็อยู่วันสุดท้ายแล้วได้อยู่กับพี่ไม้นะคะ
Hello, cutie pie.
ขอลองชิมได้ไหม
ไม่ได้
นิดนึงได้ไหม
เธอจะกินป่ะ
ได้ได้
พี่จะแบบ
มีความสุขเลยเจอหน้าพี่อ่ะ
เออถ้ามันหกทำไง
ต้องอย่างนี้ดู
เราก็กำลังจะไป
เอาขวดหนึ่ง
มีน้ำด้วยนะคะ
น้ำยี่ห้อหนานหมอ น้ำบัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดเอ่มสักที่ในเวียดนามค่ะ เป็นวัดที่เดียวของเวียดนาม เขาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้กันน้ำท่วมอะไรนะ กันน้ำท่วมของคนเวียดนาม นี่นะคะ เราก็จะมาให้พบกับคน CuteBoy กันนะคะ คนแรกค่ะ นี่ เป็นหนุ่มเอ่ม drunk <laughs> เป็นหนุ่ม drunk ไปแอบหลับในโต๊ะอาบน้ำเอ้ยไม่โต๊ะอาบน้ำ
โต๊ะกินข้าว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 ครับ
โต๊ะกินข้าว ไปไปหลับอยู่โต๊ะกินข้าวนะคะ คนนี้ แล้วก็คนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาปางนะคะ
นี่นี่ค่ะคนนี้ค่ะ
เป็นกราฟิกนะคะ
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วคนนี้นะคะผ่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คนนี้นะคะก็เป็นกราฟิกเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้แน่นนานนานนานส่วนสองคนนี้นะคะ เป็น เอ อี ของ CuteBoy ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะแอดผ่านค่ะ
โอ้โห
แต่งตั้งตัวเองว่าเป็นหนุ่มแก่ของ CuteBoy
ใช่ครับ
แต่มึงอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบสี่ปี
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบสอง องศาได้แล้วค่ะ too hot
เสียงอะไรอ่ะพี่
ฮะ
เสียงเสียงอะไรอะ
เสียงทางม้าลาย
เสียงไง
就是嘛，家伙，西不，我我想搞个西我，我小呀，
นี่ร้านอะไรอันนี้ร้านอะไร
ภาษาบึ้มบึ้ม ภาษาบึ้มบึ้ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะครับน้องน้องโอ๊ต
ตลาดอ่าตลาดน้ำใช่ไหม
ตลาดฮัน
ตลาดฮันเหรอ
feel แม่งเหมือนปากคลองตลาดมากเลย
อืมใช่มีดอกไม้ด้วยร้านเมื่อกี้แล้วก็แบบเอออากาศแม่งก็เหมือนปากคลองตลาด
ใช่
นางง่วงไหม
เออง่วงมาก
ถึงแล้วค่ะตอนนี้จากดานังแต่มาถึงก่อนสิบห้านาทีนะคะ
กว่า เออใช่
ใช่แต่ว่ามาถึงก่อนก็เท่านั้นค่ะเพราะว่ากระเป๋าไม่มีค่ะ
<laughs> นี่ไงสองทุ่มพอดีกระเป๋าไม่มาเลย <laughs> โอเคแล้วรู้สึกไงบ้างที่ไปเวียดนามครั้งนี้
สนุกดีค่ะแต่ว่ามันร้อนไปหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าทริปมันแอบสั้นไปนิดนึงรู้สึกว่า
ร้อนนะ อืม
โปรแกรมมันอัดกันแบบปุ๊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 บ
อ่า
ไม่มีวันแบบ free day
มันดูมัน ดูซอยถี่เกินจนเราไม่มีเวลาให้
ใช่เออ
free day กับตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
อ่าและอีกอย่างที่เวียดนามอ่ะร้านบางร้านปิดเร็ว
ปิดเร็วแต่ว่ามีร้านที่เปิดนานก็คือมีแต่ร้านเหล้าร้านเบียร์
ปิดเร็วด้วย เออเพราะส่วนใหญ่เป็นร้านนั่งนั่ง chill แล้วก็จะเป็นพวกแบบ
แล้วมันก็จะมีหมาดยี่สิบ
feel แบบ
สี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
night market เออใช่ใช่เป็นมารู้สึกไงบ้างพี่บาสที่ไป
ใช่
outing รอบนี้
อาหารทะเลฉ่ำ อาหารทะเลมันมันอยู่เป็นเมืองทะเลด้วยเนาะ
อ่า
ก็สนุกดีพี่ enjoy อยู่แล้ว
เจอจอยกับน้องๆทุกคนอยู่แล้ว
ใช่สบายสบายน้องๆ enjoy พี่ก็สนุก
อ่า
แต่ร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อนร้อน
พี่ชอบอะไรที่สุดบ้าง
พี่พี่ชอบเมืองเขานะสะอาดต้องยอมรับสะอาดกว่าเรา
ใช่
เยอะเลย
เออจริงจริงแต่ตอนช่วงที่มานี่คือแบบขยะนี่แทบจะแบบไม่ค่อยเห็นเลยนะข้างถนนเนินอะไรเงี้ย
เป็นที่เป็นทางแล้วกัน
ใช่ใช่เป็นที่เป็นทาง
เออแล้วก็แต่อาหารน่ะเหมือนแบบเรายังไม่ได้ไม่ได้โดนแบบตัวแบบ local ดีๆ
อ่าใช่
ยังยังเป็นแบบอาหารตามทัวร์ทัวร์อะไร
อ่าฮะ
แต่โดยรวมโอเคครับเวียดนามครั้งแรกพี่นะเนี่ย
เดี๋ยวพี่บอลรู้สึกไงบ้าง
อยากกลับบ้านแล้วเหนื่อย
เป็นไงบ้าง outing ครั้งนี้
สนุกสนุก
สนุกใช่ไหม
สนุกดี
แบบเราเราเราชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
เบียร์
รู้สึกไงบ้างที่ไปเที่ยว outing กัน
ร้อนค่ะแต่ว่าสนุกดีแต่เยี่ยม
ที่ที่อย่างซิไปเตา
เยี่ยคนเวียดนาม
สนุกแต่ร้อนมากที่ประเทศไทย
ก็ไม่ได้กินแหนมเนืองด้วย
อืม
อันนี้อุ้ยอุ้ย
อุ้ย แล้วแล้วเราเราที่ไป outing รอบนี้รู้สึกว่าชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบร้านเสื้อผ้า
ชอบร้านเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ได้มีราคาที่แพงด้วย
ไม่แพง
พี่ชอบอะไรบ้างแบบว่า the best เลยอะ
ที่อร่อยที่สุดชอบ
เอ้ยสวนสนุกชอบสวนสนุกสุดเขาถ่ายรูปสวย
อ่ามาได้ฮิวใช่ไหม feel มันดีใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าเหมือนไม่เหมือนอยู่เวียดนามเลยเหมือนอยู่แบบฝรั่งเศส
ว่า
ไม่ชอบอะไรแบบว่าที่ได้ไป outing ครั้งนี้ชอบ
ไหมชอบอะไรที่สุด
ใช่
ชอบกินยี่สิบไปเตาจิตรงไหล
老天教说别管江湖龙虎斗。
ชอบหมวกเวียดนามที่สุดในโลกเลย
ใส่ปุ๊บแล้วคือพูดได้เลย
ใส่ยี่ยี่ยี่อย่างสิไปเตา
ชอบชอบชอบอะไรที่สุดแบบว่าที่ไป outing ครั้งนี้
เวียดนามชอบอ่าได้ไปเที่ยวกับพี่แล้วก็แบบมีปาร์ตี้นิดนึง
อ่า
ใช่ครับแล้วมีความสนิทกับพี่ที่บริษัทมากขึ้น
อ่าๆอ่าใช่ใช่หญิงชอบอะไรที่สุดครั้งนี้
ละลายพฤติกรรมเล็ก
ชอบหลายอย่างนะ
ชอบหลายอย่างเอาเอาที่ชอบที่สุดอะสำหรับเรา
ไว้ค่อยมาถามวันอื่นนะ
มันควรมาถามวันอื่นอะไรเอิญชอบอะไรที่สุดหมายถึงว่าที่ได้ไป outing ครั้งนี้
ไข่เจียว
outing ครั้งนี้ชอบอะไรมากที่สุด
Outing รอบนี้หรอชอบอะไรมากที่สุดพี่ชอบความขาวของทรายนะเพราะว่าที่โรงแรมเรามันอยู่ใกล้ๆหาดใช่ทรายแบบหาดขาวมาก
จริงแล้วขาวจริงพี่
ขาวจริงขาวจริงเพราะว่าเขาแบบไอ้นี่เวียดนามแบบเป็นชายหาดแบบ
จริง เชื่อ รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ไป outing ครั้งนี้
มาสัตว์บูมบูม
ไม่เราเจอจริงหรือเปล่า
เจอจริง
เออจริงฮะเดินเข้ามาไงเดินเข้ามาไง
เดินมาเขาก็ทำอย่างงี้
เดี๋ยวเราพูดว่า
มาสัตว์บูมบูมผมก็เลยบอกไปว่าโอ้ sorry I don't need ครับ
อ้าวบูม
ไม่เขาเขาผ่านมามันซื้อของอะไรเสร็จปุ๊บตอนแรกอะหน้าร้านอะโล่งอะนะแม่งไม่มีคนนั่งแต่พอซื้อของเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งแม่งนั่งอยู่ แล้วพอมาเห็นผมไงเบนซ์เดินออกมาเสร็จปุ๊บแม่งเดินตามมาเลยแล้วบอกว่าเฮ้ย you massage boom boom
ไปเที่ยวเวียดนาม outing รอบนี้พี่มุกรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเหมือนได้ไปพักผ่อนจริงๆ เพราะว่าเบียร์ถูกมาก
อ่า แล้วสถานที่อ่ะที่ไป
สถานที่ชอบบานาฮิล
อืม
อากาศมันดี
จริง
โอ้รอบนี้มาจริงๆจริงๆมีมากกว่านี้นะ มีมีแบบ
นะ
company ที่อยู่ไปในแบบเขาเอมีเอเชียและเอเชียอย่างเงี้ยเป็น global แต่ว่าเรามีมากกว่า
อ่า
CuteBoy เรามีหลายโหห้าสิบชีวิตได้มั้งที่ไปรอบนี้แล้วก็มีต่างประเทศด้วยครับแต่เขาไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้เดินทางมานะครับมันจริงๆต้องบอกแอมเวิร์ดเป็น company ที่แบบมีฝรั่งด้วย
อ่า
ก็จริงๆเราได้สานสัมพันธ์ครับทั้งพี่ๆในแอมเวิร์ดไทยทั้งต่างประเทศก็ได้คุยได้แบบเจอผู้บริหารด้วยก็เป็นโอกาส CuteBoy ที่เติบโตแล้วก็ทำให้น้องๆแบบได้เจอคนทำงานที่แบบอาจจะผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ต่างวัยมากขึ้นครับ
นี่รายการ
รายการอะไร
CuteBoy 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 Outing นะ
CuteBoy
เอ้ย CuteBoy
CuteBoy Outing
แต่ไม่ได้ outing บ่อยนะ
ไปเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝากตามคอลเลคชันต่อไปด้วยครับ
ไป
路有。老天教说别管江湖龙虎斗，老天叮嘱这辈子我善不丢，老天就怕三十六雷总打球。耶，哎，魑魅魍魉总出现。